ออกแต่ว่าตามครูออกออกออกสระที่เมื่อวานครูบอกแล้วสระที่เรากินอิ่มอะเออสระเออ เวลาเรากินออ่านจำไว้กินออ่านแล้วมันใหญ่เกินอิ่มมากเลยพอกินออ่านเข้าไปก็เราว่ายังไงเออสระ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 เออเป็นสระเสียงสั้นวางไว้หน้าหลังตามพยัญชนะ เอาใหม่คุณครูถามใหม่นะสระนี้คือสระสระเออเอาใหม่สระนี้คือสระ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 เออเป็นสระเสียง วางไว้หน้าหลังตามพยัญชนะเอาไปพร้อมกันล็อกล็อกแตกมาอ่านหนังสือ หนังสือสระเออสนุกดีไหมสนุกดีนี่สระอะไร เออเออสระอะไร สะกดว่าไงอเออเออสะกดว่าไง สะกดว่าไงเออสะกดว่าไงเออสะกดว่าไงเออเออสะกดว่าไงเออเออสะกดว่าไง ต่อไปอักษรสูง สะกดว่าไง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  ต่อไปอักษรอักษรต่ำกัน อักษรต่ำห้ามเพี้ยน ดูซิว่าจะเพี้ยนไหมวันนี้ สะกดว่าไง เพี้ยนเพี้ยนสะกดว่าไงเออตรงนี้ได้ คอเออคอเออคอเออสะกดว่าไงเอาไม่เพี้ยนแล้วไม่เพี้ยนแล้วสะกดว่าไงชอเออเชอะสะกดว่าไงซอเออเซอะสะกดว่าไงพอเออเทอะสะกดว่าไงนอเออเนอะสะกดว่าไงพอเออเพอนี่พอเออเพอสะกดว่าไงเออนี่ฟอเออเฟอเรียกฟอเออเฟอสะกดว่าไงมอเออมออันนี้เรียกมอเออมอสะกดว่าไงเออยอเออเยอะนี่คือยอเออเยอะที่แปลว่าเยอะแยะ เยอะแยะต่อไปสะกดว่าไงรอเออเลอะนี่รอเออเลอะสะกดว่าไงรอเออเลอะวันนี้ใครเลอะวันนี้ใครเลอะมีไหมมีไหมเลอะตรงไหน เลอะเลอะเลอะเทอะหมดแล้วรอเออเลอะต่อไปสะกดว่าไงวอเออวะนี้วอเออวะสะกดว่าไงอเออเฮเรียกพอเออเฮเห็นไหมถ้าหนูอ่านทุกวันหนูเก่งเลยเอาตามคุณครูรอบสุดท้ายก่อนไปเขียนสระเออสระอะไรนะคะสระอะไรนะโอ้ยังจำได้นึกว่าลืมแล้วสระเออพอเออเฮอ่านตามครูพอเออเฮวอเออวะลอเออเลรอเออเรยอเออเยอะมอเออเมอฟอเออเฟอพอเออเพอนอเออเนอะทอเออเทอะซอเออเซอะชอเออเชอะ งอเออเงอะ งอเออ คอเออเคอะ โอเค พอเฉพาะอักษรต่ำสระอะไรแล้วนะสระสระจำได้สระเออต้องเสียงสั้น เดี๋ยวกูถามทีละคนดีกว่า อันดาสระอะไรคะ เอออืมตอบถูกปุณณาลินสระอะไรคะ เออพิมพกาสระอะไรคะ เออจนพัฒน์สระอะไรครับ เอออึนเย็นสระอะไรคะ ผู้ชายสระอะไรครับ ผู้หญิงสระอะไรคะ รวมกันสระอะไรสระอะไร เอออย่ายาวอย่ายาวสระอะไร เอาให้สั้นที่สุดสระอะไรสระอะไรสระอะไรสามครั้งสระอะไรห้าครั้งสระอะไร